ที่มีอักษรนำ เขียนวันที่แล้วตีเส้นให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนข้อไว้สิบข้อ เราได้เพื่อนใหม่ มาหนึ่งคน นะชื่อ อะไรนะคะ อ่าเขาชื่อว่าเพชรนครเป็นนักเรียนชายอ่านะคะ มาใหม่หนึ่งหนึ่งคนนะคะรูปหล่อด้วย อ่ะเขียนวันที่แล้วเขียนข้อไว้สิบข้อค่ะ จะมาเริ่มต้นให้ทำก่อนดูซิว่านักเรียนเขียนกันได้ถูกต้องไหม นะคะ แต่ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะห้ามไปแอบดูชายตาดูเพื่อน เขียนถูกน้อยคุณครูไม่ว่าแต่คุณครูต้องการให้หนูทำไมคะทำด้วยความสามารถของตนเอง นะคะอ่า ไม่คุยด้วยนะคะไม่คุย คำสั่ง ฝึกเขียนอักษรนำจากคำอ่านต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ฟังให้ดีนะคะ ฝึกเขียนอักษรนำไม่เคาะดินสอค่ะลูกจากคำอ่าน ต่อไปนี้ให้ถูกต้องโดยไม่ต้องลอกโจทย์คือคำที่ครูจะขึ้นให้ต่อไปนี้นักเรียนไม่ต้องลอกแต่ให้เขียนเลย แต่คำที่ครูให้เป็นคำอ่าน เป็นคำอ่านให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้อง นะคะอ่า ข้อหนึ่งถนน สองขยาย สามฉลองสี่จรวดเอาเขียนเลยค่ะ ลงมือเขียนค่ะโดยไม่ต้องลอกโจทย์ที่คุณครูขึ้นให้ที่หน้าจอทีวีเนี่ยเขียนเลยค่ะคำว่าถนนนี่เขียนอย่างไร ที่คุณครูให้เป็นคำอ่าน นักเรียนมาใหม่เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก นักเรียนเก่าเข้าใจไหมคะลูก คุณครูเขียนให้ดูหนึ่งคำนี่ค่ะคำตอบ อ่า ไหนใครเขียนเหมือนคุณครู เห็นไหมเยี่ยมมากนี่ค่ะคือคำตอบเขียนคำตอบใส่ลงไปเลยนะคะไม่ต้องลอกโจทย์ที่คุณครูให้เนี่ยเขียนลงไปเลย นะคะ อ่า แต่นี้ข้อสองข้อสามข้อสี่เขียนเองค่ะลูกอ่านะคะเขียนเองนะคะ หนุ่มคนสุดท้ายตั้งใจหรือยัง ตั้งใจแล้วนะครับดีมากเลยแล้วหนูก็จะเก่งได้ไม่ยาก หนุ่มคนนี้ล่ะลูก หืมหน้าเหมือนเครื่องหมายคำถามอยู่เลยนะเออข้อสองขยายข้อข้อสามฉลอง ข้อสี่จรวดรู้จักไหม เออนะคะ ฉลอง เคยฉลองวันเกิดให้ตัวเองไหม <laughs> นะคะแหมนะคะ เออ ผู้หญิงคุณครูไม่ค่อยห่วงห่วงแต่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย <laughs> ฝอยๆเนี่ยอ่านะคะต้องกินข้าวเยอะๆอ้าวผ่านหรือยัง ข้อหนึ่งข้อสี่ผ่านหรือยังคะลูก ยากไหมยากไหม โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะอ่า ต่อไป ข้อห้าอะไรคะลูก ตลก ข้อหก ประหลอด ข้อเจ็ดตลาดรู้จักไหมตลาดอะ <laughs> ข้อแปดองุ่นรู้จักไหม เคยทานไหมลูกองุ่นน่ะเออนะองุ่น ตลก ประหลอด ตลาดองุ่น ไม่คุยสิคะลูก เสร็จแล้วต้องไม่คุย จุก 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 โอ้คุย ตั้งหน้าตั้งตาคุยเลยลูก ไม่คุยนะคะ ลูกทำเสร็จแล้วไม่คุยค่ะ อ่า ไม่คุยนะคะ ผ่านหรือยัง โอ้ น่ารักมาก ไม่คุยนะคะลูก เก้าอะไรคะลูก อ้าวรู้จักไหมจมูกอะ ข้อสิบ เออเก่งมากเลย ได้ยินเสียงนักเรียนชายเขาบอกว่าง่ายๆหมูหมูเออ ถ้าง่ายๆหมูหมูต้องถูกหมดทั้งสิบข้อเลยนะอ่า นักเรียนชายครับ ไม่คุยนะคะ อ่าไม่คุยเสร็จแล้วหนูต้องไม่คุยค่ะ ต้องมีสมาธิเพราะดูนักเรียนหญิงเป็นตัวอย่างเขาเขียนเสร็จเงียบ เห็นไหมคะไม่คุย ต้องตั้งใจขีดเส้นใต้ค่ะ ขีดเส้นใต้ค่ะ ทำงานเสร็จแล้วหนูต้องทำไมคะอ้าวขีดเส้นใต้ทุกครั้งทุกครั้งที่ทำงานเสร็จ ต้องขีดเส้นใต้นะคะ พูดไม่ฟัง เดี๋ยวโดนตีนะพูดไม่ฟัง เดี๋ยวโดน อ้าวมาเฉลยคำตอบ ตรวจเอง ให้ตรวจเองไว้ใจ ว่านักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองอ่านะคะ มาแล้วค่ะ ตรวจสิคะ อ่าใครไม่ผิดเลย โอ้เก่งมากเลยเห็นไหมเยี่ยมมากเลยอ่ะเอามือลง เอามือลง ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ น้องออมของครูทันไหมเปล่าเอ่ยนะคะน้องออม น้องวิม นะคะ สองข้อสุดท้าย อ้าววานิสอคุณครูไม่ถามคะแนนยังไม่ถาม <laughs> หันหน้ามาค่ะวานิสอ ตอนนี้ต้องฟังครูอธิบาย นะคะ ตั้งใจฟังเลยแหละ หันหน้ามาปลายทางด้วยนะคะวานิสอแล้วนั่งตัวตรงตาจ้องมองมาที่จอโทรทัศน์ ตาดูหูก็ฟังเขาเรียกว่าคนฉลาดเนาะ อ้าวน่ารักมากเลยหวังว่าคงไม่มีใครง่วงนอนนะเพราะว่ายังอยู่ในชั่วโมงที่สองเห็นไหมพี่เขาจับขึ้นจอแล้ว เห็นไหมคะนั่งตัวตรงมือนี่ประสานไว้บนตักเลยค่ะลูกวรวีอย่านั่งแบบอมทุกข์ที่หนูนั่งเมื่อสักครู่เขาเรียกว่านั่งคนอมทุกข์นั่งแบบนั้นนะคะอ่า อ่ะต้องอ่านั่งตัวตรงๆพร้อมที่จะฟังครูอธิบายหรือยัง อ่าพร้อมตาดูหู ฟังเก่งมากไม่ต้องจดบันทึก เดี๋ยวถ้าจดคุณครูจะบอกว่าเอาจดแต่ตอนนี้ให้ อ่าฟังเข้าใจนะคะปลายทางด้วยวานิสอ ที่ดูคุณครูอยู่นะวานิสอตอนนี้คุณครูให้ฟังครูอธิบายยังไม่ได้ให้จด อักษรนำหมายถึง นะคะพยัญชนะต้นสองตัว